ฮัลโหล สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ ในรายการ Monkey Hustle ที วี นะครับ กับเกมที่ผมกำลังเล่นอยู่ตอนนี้นะครับ Minecraft วันนี้เราจะมาสร้างอะไรดี ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกัน ผมก็อยากสร้างอยู่ แต่งบประมาณมันไม่พอนะเนี่ย เหล็ก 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 พี พี เอ พี ไม่ใช่ละ เรามันเผาเสร็จก่อนแล้วกันนะครับ เงียบเงียบเงียบเดี๋ยวมาเจอกันตอนมันเผาเสร็จแล้วกันครับ หนึ่ง หนึ่งอันแล้ว เอาสวัสดีครับ เจออีกแล้ว อือสุดท้าย อันสุดท้าย นี่มันคืออะไรเนี่ย พ่อมาทำเลยครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ไหนอะ
เนคตรงช่องนะนะช่องสามเหลี่ยมข้างล่างอะนะ เอออะไรนั่นเน็กใช่ไหม
Fish
ฮะ
fish fish
finish เหรอ
finish คุณพ่อมาทำนะครับ เราไม่เกี่ยวข้องครับ โอ้โห เลเวลเราก็เยอะแล้วนะเนี่ย แกะน้อย คลอยใจ เฮ้ย โตแล้วครับ โตแล้วเราฆ่าครับ เงียบ เรียบร้อย เดี๋ยวนะ แกะน้อยเอาสิ เอาไป เอาไป ไป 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 ที่พวนหญ้าครับ แล้วเราไปทำเกษตรกรรมกันก่อนครับ เราถือนี้ไม่ดีครับ เดี๋ยวตีแกะ งอ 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 ทานไปเลย เก็บเอา ถังหญ้าแล้วก็ นี่ไป เอาต้นข้าวอันแสน ฉ่ำใจของเราขึ้นมาครับ ก็ ไม่มีอะไรมาก งับ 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 ออก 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 เราอย่าไปย่ำข้าวครับ ไปผสมพันธุ์แกะน้อยคลอยใจก่อน นอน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  ได้ลูกแกะมาแล้วครับ ไม่รู้ครับ รอพ่อ พ่อทำสิครับ อะไรนะครับ เคสดับไปแล้วครับ โอ้โห ตอนนี้คอมเราครับ เฮงไปแล้ว ไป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  อาจจะค่ำแล้วแหละ ยังไม่ทำอะไรเลยนะเนี่ย นี่เรา <laughs> ทำอะไร เออไม่รู้ด้วยครับ ดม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  ผมว่าผมจะอืมทำเป็นห้องครับ อืมอืมอืมเดี๋ยวสักห้ากองไม่ใช่ สองกองครับ ไปเลยขึ้นไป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 เอ้า โผล่ครับ ไปไปขึ้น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 ไป ขึ้นไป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  เฮ้ย มืดแล้วครับ มีดิน มืดแล้วเราก็กลับไปก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวค่อยพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เช้า พรุ่งนี้เช้าครับเดี๋ยวค่อยกลับมาก็ได้ครับ เยอะเยอะเยอะ เออเราเจอคนปริศนา โอ้บุคคลปริศนาทำอะไรเนาะ นอนดีกว่านะ โนโนโน ผมเห็นบุคคลปริศนา สเกลเลเตอร์อ่าเออบุคคลปริศนาวิ่งง่ายง่ายง่าย เฮ้ยบุคคลปริศนามันฉลาดมากครับ โยโยโย ในนี้มัน บุคคลปริศนา กระโดดลงไปฆ่าบุคคลปริศนาอีกครั้งอีกครั้งนึง อะไรอ่ะเอ๊ะมันยิงเราเหรอ อ๋อเราหิวข้าว เราไม่มีอะไรกินเลย ซอมบี้เออใช่เรามีปลาเผาตอนนั้นเราทำปลาเผาไว้ เดี๋ยวนึง โอ้โห เอ้ยหมู ร้อย เอ้ยโอ้โห บุคคลฉลาดสองคนครับ มันจะถึงเราไหมครับ เออเอาเอาติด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  โอ้ skeleton โอ้ skeleton มีเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์เทพเอฟเฟกต์ โอ้โห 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 ทำไรทำไรทำไร มุดมุดมุด หนีหนี เติมไปครับ โอ้โห คุณเห็นไหม skeleton มันห่างยิงอ่ะ เราก็มีเราก็มี skeleton เอือ ไม่มีแล้ว เออตายสักที เกือบไม่รอด เรามีหินนะเราจะต่อไปฝั่งนู้นกันนะครับ วัวมองลาที่วัว ตึ้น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  ตึ้นตึ้นตึ้น ตึ้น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  ตึ้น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  เงี้ย เราไม่ตายเราไม่ตาย เราไม่ตาย เงี้ย อันสุดท้ายอู้ไม่ ตูตูตู ตู ตูตู อีกนิดนึงอีกนิดนึง รถก็ไปขึ้นวิ่ง ตรงนี้ได้ไหม อืมได้ครับ ตึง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  ตึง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  ตึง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  อืมอืมอืมคุณได้ยินเสียงผมไหมนะ นี่ไหม สามสิบอันเนี่ย สามสิบอันน่าจะพอเนี่ย สิบสี่อันเท่าเดิมอะ แปด สิบโอเคสองเอ็ดโอเคโอเคโอเค โอ้โหโหโห ทางขึ้นเนี่ย สิตรงเป็นจะแตก เออ ถึงลืดเล่มใหม่ออกแล้วนะครับ แล้วผมจะมาพรีเซนต์ทำไมเนี่ย เออฉลาด นี่ผมใช้มือซ้ายนะครับ ใช้มือขวากดไว้
Yeah, first half they were fantastic. We set off them and, um, you know, they showed what they can do. You know, we got goals everywhere, they got threats everywhere.
อื ม
And they, uh, you know, our forward pressure was a measure. Um, we were, we were much better. We got onto the ball a little bit more and, um, yeah, when we scored, you know, thinking that, um, you know, we were better. You can the box
มีสักแปดอันครับ
you could end up um, nicking a result. But um, when you look at the game on a whole, um, and the way Pentecost played today,
โอ้โห อยู่ที่หาง่ายๆมากครับ
You've got to point because they are the top team. How important is it that your team, the players didn't get frustrated because every time, as you mentioned, you had chances and the defender was, was in the way?
เจอของดีค่ะ เจอของดีเจอของ เจอของดีแล้ว โอ้โห โอ้โห อยู่ข้างๆเนี่ยอือ ดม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 เออก็สร้างสะพานเสร็จ ก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด กดอย่า ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กด love อย่าลืมกด subscribe หรือกดแชร์ช่องผมด้วยครับ บ๊ายบาย